เอาเลยครับ
นะครับวันนี้ได้รับอนุโมทนาสาธุพี่น้องไม่ใช่เฉพาะแต่คนจังหวัดสมุทรปราการมากันทั้งหมด จะกระโดดน้ำไปจับแขนจับขาไปโดดลงไปในน้ำเลยระวังด้วยนะครับ วันนี้ตรงนี้ก็มาจะได้ดูแลการท่องเที่ยว คนเขารักเขามาเขาก็จะการค้าเจริญก้าวหน้า เรามีนายกชื่อเศรษฐาการค้าจะเจริญ
ขอบคุณ
เหยียบไม้ที่ลูกอย่าไปเหยียบยางลื่น
ซุ่มหมอลำซุ่มหมอลำเฮาเนี่ยหมอลำหมอแคนมีแฟน
เหยียบเลย
อยู่ต่างแดนสาธุเอามา
แค่ตรงนี้นะอยู่แค่ตรงนี้นะ
ระวัง ก็เสน่ห์
แค่ตรงนี้
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
มา นาทีละร้อยล้านนาทีละร้อยล้าน
วันนี้ผมต๋อยสตอรี่นะครับ
ไป
ลูกหลานช่วยดูแล
จะพามาชม
ตาดีตาดี
ประเพณีครับ หนึ่งเดียวในโลกครับ
เลยนะครับจะข้าม
หลวงพ่อโตวัดบางพลีในครับ
สาธุสาธุพี่น้องสาธุนะช่วยวัน
นี่ครับ หนึ่งเดียวในโลกครับเนี่ย
ให้เมามาได้เด้อ
เนี่ยก็นั่งลง
สาธุอนุโมทนาโอ้ยเรือใต้ตะวันออกตรงนี้กำลังจะเข้าลำน้ำใหญ่ช้าง
พอเปล่านี่แหละ
แค่ วัฒนศิลป์ ก็ทำความสวยงามอลังการวัดใหญ่ไม่มีราชการตำรวจก็มาเป็นลูกศิษย์ ท่านนายอำเภอโอ้มาเป็นลูกศิษย์
หาชมได้ยากครับ
บิณฑบาต
สวยงามจริงครับ
เจดีย์ใหญ่ร้อยกว่าล้านโอ้
นี่ครับ
หรือเปล่า
มีพระนอนองค์ใหญ่สาธุเด้อ
เอียง
สาธุนะช่วยคนทุกคน
ถอยหลังไปหน่อย
ตัวเล็กตัวน้อยให้มันโยนใส่ตัวเล็กโอ้ย
ถอยหลังไปหน่อย หลวงพ่อมาทางนี้
ที่มันแรง
เป็นประเพณีครับ
ไปลูกกระเพา
หนึ่งเดียวในโลกครับ
ธนาคารออมสินในออมจนมีเงินเหลือล้นเจ้าหนี้รัฐบาล
หลวงพ่อมาแล้ว
สวยงามมากครับ
ช่วยขยับลงนิดนึงนะครับ
หล่อสวยออมสินนี่คนซอยบ่มีมีแต่คน
อยากลงมาหลวงพ่อมาทางนี้
ว่าเรือหลวงพ่อจะเบี่ยงเข้าชายฝั่งนะครับ
อุดมสมบูรณ์นะ ก็บ่แพงค่าแรงปานใดที่ขึ้นเนาะธนาคารออมสินอายุ
ช่วยลงไปนิดนึงนะครับขยับลงไปนิดนึงนะครับ
ลงมาหน่อยครับ
111 ปี ตั้งแต่การที่6สมหวังยอมไม่มีอดสาธุ
อ้าว ขยับ
โอ้ขอบพระคุณผ่านไปยังท่านเจ้าวาดด้วย
เป็นประเพณีโยนบัว
ที่ให้เราได้มายืนแล้วก็อย่าลืมทำบุญนะ
ของ จังหวัดสมุทรปราการครับ หนึ่งเดียวในโลกครับเนี่ยครับสวยงามมากครับ
อย่าลืมตู้อย่าลืมไหว้พระสังกัจจาย
เดี๋ยวขอ add ไลน์อะ
ครับครับ
องค์ใหญ่ไหว้พุทธเมตตาประทานพร
ผมขนลุกเลยครับตอนนี้ครับเนี่ย
วันนี้ท่าน ใจก็มีความผู้ให้ยิ่งใหญ่มโหฬาร ท่านพระครูแจ้นี่
สวยงามมากครับ
บางทีมีหลายจอมีพระครูมีเจ้าคุณจรัญ พระครูแจ้หลวงพี่จาก สามจอ เรียกว่าสามจอ
สองครับ
ฝั่งนู้นโหฝั่งนู้นก็โอ้นี่
ทีละดอกลูก
สวยงามมากครับเนี่ย
สะพานตรงนี้เรา
สองครับวอสองครับ
หนึ่งเดียวในโลกจริงๆครับเนี่ย
กลับตรงนี้หน่อยหรือตรงไปหน่อย เดี๋ยวตรงไปนะ ตรงไปสาธุนี่สาธุโมทนาคิวมอเตอร์ไซค์คิวมอเตอร์ไซค์ก็มาวันนี้ไม่วิ่งแล้ว เอาบุญไว้ก่อนนะ คำว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกมันที่แลกด้วยรถแลกด้วย อย่างอื่นบ่ได้ใครทำใครได้ ไม่ใช่แฟนจะมาทำบุญแทนจะมาโยนบัวแทนกันก็พอได้ โมทนาสาธุ โยนถวายเป็นพุทธบูชาทั้งขาไปขากลับเราโชคดี ขากลับก็100 ล้านขาไปก็100 ล้านพันล้านนะ อธิษฐานให้ดีไม่รวยวันนี้กับพรุ่งนี้วันไหนๆไม่สำคัญวันนี้เป็นวันที่สำคัญกว่าวันไหน วันและคืนก่อนนี้ดีอย่างไรก็ยังไม่สำคัญเท่าวันนี้เพราะเป็นวันโยนบัว
สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
วันนี้ประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับหนึ่งเดียวในโลก
สาธุ ขอทุกคนที่เห็นคลิปนี้ครับ
แล้วก็หนึ่งเดียวในจังหวัดหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ขอทุกคนมีโชคมีลาภครับ ปลอดภัยทั้งปวงครับ นี่ครับ
สาธุสาธุให้มากันเป็น
สาธุสาธุ สาธุครับ
มาเป็นตอบเป็นกรรม เตรียมแล้วก็เดี๋ยว เรือหลวงพ่อโตจะย้อนมาตั้งท่าให้ดี ตั้งละล้านดอกละล้านลูกหลานเอ้ย
นี่ครับหนึ่งเดียวในโลกครับ
รวยเด้อรวยเด้อ
เป็นประเพณีโยนบัว
หลับได้หลายหมื่นตื่นได้หลายแส
ของหลวงพ่อโตครับ วัดบางพลีใหญ่ในครับ
นนอนกอดแฟนได้หลายล้าน
นี่ครับ
หลับได้หลายหมื่นตื่นได้หลายแสนนอนกอดแฟนได้หลายล้านอยู่บ้านบ่ได้จักน้อย สาธุเด้อบุญ
สวยงามมากครับ
พุทธังนะร่ำรวยโมร่ำรวย
ประเพณีโยนบัว
พุทธร่ำรวยทาร่ำรวยยาร่ำรวยเบียดหลวงพ่อ เอาโยนหลวงพ่อลงน้ำไปเด้อโยนหลวงพ่อแต่โยนผู้บาลงน้ำเนี่ยเนอะ แต่เพิ่นไม่ค่อยได้อาบน้ำแล้วผู้บาเนี่ยหลวงพ่อเนี่ย มาจากวัดไหนนะเบื้องต้นก็ประมาณวัดไหนบางที่ในเราบางที่ในกลางเนี่ย เอาครับโยนพระอาบน้ำโยนหลวงพี่อาบน้ำเนี่ย หลวงพี่ก็อยากได้บุญด้วยกันเนาะระวังไม่ออกเด้อระวังไม่ออก ระวังไม่ออกเด้อดอกละ100 ล้านดอกละ100 ล้านอยู่บ้านเอาไปล้านเดียวดอกละ100 ล้านสาธุ ดอกบัวเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสทำบุญโอ้ยเรือลำใหญ่ไม่ไปไหนจอดอยู่ที่เดียวนี่ ใครปวดหัวตัวร้อนมานอนได้เลยนะครับศูนย์พยาบาล วัดบางพลีใหญ่กลางฉีดวัคซีนก็ได้ ฉีดวัคซีนก็ได้ท่านพระคุณแจ้ดีเป็นพระที่มีน้ำใจ วัคซีนนี้ฉีดเป็นศูนย์กลางพระครูบาอาจารย์มีเรือด้วยบิณฑบาต บิณฑบาตก็ทางเรือก็ได้นะ หลวงพ่อเจ้าจังหวัดก็ปลดจากบิณฑบาตแล้ว สาธุเอาหลวงพ่อมาตัวเล็กตัวน้อยโยนถวายหลวงพ่อมาสาธุสาธุ บุญรักษาเวลาช่วยรวยทุกคนจะปวดหัวอย่าตัวร้อนอย่านอน รับทรัพย์ขาไปขากลับ นะเงินไหลมาไปตามในสีโมเป็นโยนโยนะเงินไหลมาไปตามในสีโมทองไหลมาไปตามในสี พุทธังตักสิทธังมังคังเป็นสังฆัง โอมภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทธินอนอยู่ข้างหน้าคุณมันดาอยู่ข้างหลังพระในตัวพระเจ้าอยู่หัว พระธรรมพระธรรมพระธรรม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 บารมีตาพระโมพุทธายะ สาธุตั้งจิตให้ดีด้วยกายกรรมวจีกรรมการหู
จะข้ามรีบข้ามนะครับจะข้ามรีบข้ามนะครับ
โอ้ถวายตามกำลังตามกำลังศรัทธาสาธุเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเป็นสีสันเป็นงานแห่งความยิ่งใหญ่เอาบันทึกภาพเป็นประวัติศาสตร์
พอเลยหลวงพ่อจะเลี้ยวกลับนะครับ
เมื่อฉันจะมาแล้วภาพตรงนี้จะได้ไปอวดส่งไปได้ทั่วโลกทั่วทิศทั่วไทยไปอิสราเอลก็ได้ อาจจะศูนย์กาซาก็ได้ดูแลให้ปลอดภัยไร้กังวล โอ้ยมาเป็นสีสันงานยิ่งใหญ่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีท่านมา ขอโมทนาบุญรักษาตัวนั้นช่วยรวยทุกคน
เลยรีบข้ามเลยรีบข้ามเลย
ป้าอาคุณป้าคุณน้าคุณอา
รีบข้ามเลยนะครับ
มากัน